สวัสดีค่ะ ครูเล็กพาปลูก channel นะคะ จะพามาสำรวจราคา ที่ได้ซื้อบอนแม่พันธุ์มานะคะตัวแรกเลยนะคะ จะเป็นบอนนำเข้า New Wave 450 บาท 2 เจ้ากรุงเดนมาร์ก 150 บาท ฟอร์มนี้เลยนะคะ 3 เดือนที่แล้ว 2 ใบนะคะกอเล็กกว่านี้ 50 บาท 4 จะเป็นถุงเงินถุงทอง 150 บาท 5 นางไหมนะคะ มีใบเดียว ตอนนี้2ใบแล้ว ตอนนั้นซื้อมา 250 บาท แดงวัว 150 บาท เจ้ากรุงไกรเซอร์ 80 บาท สาวน้อยปะแป้งนะคะ 150 บาท นี่จะเป็นทับทิมเม็ดเล็ก 80 บาท นี่จะเป็นออมชมพู 350 อันนี้จะเป็นบอนดำนะคะ ที่แยกมาจากต้นแม่นะคะ ต้นแม่เขาจะอยู่ที่ 150 ไปดูต้นแม่นะคะ นี่ค่ะ ต้นแม่ของบอนดำ 150 บาท คุ้มนะคะ ต่อไป นกกระทานะคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ เป็นต้นแม่พันธุ์ กวนอู อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อมาเลยนะคะฮกหลง อันนี้ก็ไม่ได้ลงทุนนะคะ ต่อไปจะเป็นอีเหนาค่ะ อีเหนาตอนนั้นซื้อมาในราคา 50 บาท นี่นะคะ บอนหูช้าง ได้มาฟรีเหมือนกัน ส่วนโซนทางนี้นะคะ จะเป็นโซนที่เป็นลูกๆของต้นแม่พันธุ์ที่เราแยกนะคะ แยกหน่อออกมานะคะข้างล่างก็จะเป็นผลผลิตของการผ่าหัวของฮกหลง สำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ